สวัสดีค่ะ ช่องผู้กองพิทักษ์รักแผ่นดินนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากำจัดมดรอบๆบ้านนะคะ ดูสิคะ มดแดงคันไฟเยอะมากนะคะ เดินไปตรงไหนก็กัดเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็มากำจัดมดง่ายๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ผงซักฟอกนะคะ 1 ช้อนนะคะใส่ลงไปในบัวรดน้ำของเราแบบนี้เลยนะคะ ปริมาณเรากะเอานะคะว่าเราจะใช้มากใช้น้อยนะคะ ยิ่งเข้มข้นมากก็ยิ่งได้ผลนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ 1 ช้อนก็ได้ผลแล้วนะคะ แล้วเราก็คนให้ผงซักฟอกที่เป็นเม็ดนั้นแตกนะคะ ให้ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ คนให้เขาเข้ากันกับน้ำเลยนะคะ จากที่เป็นเม็ดๆนะคะ ก็ให้เขาแตกละเอียดให้ผสมกับน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือใครจะเอาใส่ขวดแล้วเขย่าก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะใส่ในบัวรดน้ำแล้วรดลงไปในรังมดเลยนะคะ พอเรารู้สึกว่าเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรดมดกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ราดลงไปที่รังมดเลยนะคะ พยายามให้โดนตรงรูเขาเยอะๆนะคะ มันจะได้ลงไปที่รังใต้ดินของเขานะคะ ก็ราดลงไปแบบนี้เลยนะคะ หรือเราจะเติมน้ำผงซักฟอกลงไปในขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ว่างเปล่าก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเติมลงไปแล้วเอาไว้ฉีดใส่มดที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ ตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ แล้วก็จะใช้ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราเติมผงซักฟอกนะคะ ฉีดลงไปเลยนะคะ เนี่ยมดเยอะมาก ชอบมากัด ตัวเล็กๆนี่กัดเจ็บดีมากเลย ก็ฉีดไปเลยนะคะ ฉีดฉีดฉีดไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ฉีดนะคะ ค่ะมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ พอโดนสเปรย์ผงซักฟอกของเราก็ตายเรียบเลยค่ะ นิ่งสนิทเลย เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะอุปกรณ์ ในบ้านเรานะคะ ก็ใช้กำจัดมดได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนั้นมาติดตามกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ